สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราเช่นเคยค่ะ ประจำวันที่ 17 กันยายน 2567 นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง วันนี้ปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะสำหรับราคายางพารา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายางพาราแต่ละชนิดนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เริ่มกันเลยสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ราคากลางวันนี้ 71 บาท 80 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 30 สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น 68 บาท 80 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 2-3% 82 บาท 5 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 36 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 79 บาท 5 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 85 บาท 47 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 1 บาท 18 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น 82 บาท 47 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 58 บาท 85 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 55 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท 42 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 5 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 42 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 55% 32 บาท 36 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 29 บาท 36 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% 38 บาท 28 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 35 บาท 28 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และยางก้อนถ้วยเครปอยู่ที่ 41 บาท 18 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 6 สตางค์ และก็ราคาท้องถิ่น 38 บาท 18 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ 17 กันยายน 2567 ค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ